สวัสดีครับคุณผู้ชมครับจำผมได้ไหมเอ่ยผมเชฟกระทะร่ำ
ร่ำรำ
เจ้าเก่านี่ character ไม่เหมือนใครนี่ล่ำเหมือนเดิมผมไป search หาข้อมูลเพื่อ create อาหารในสไตล์ของผมไปแข่งขันในรายการ Makro Horeca ในวันที่ สามสิบ ตุลานั่นเองวันนี้ผมไปเจอข้อมูลอาหารฟิวชั่นจากเชฟชุมพล แล้วก็อีกคนหนึ่งคุณชาคริต แย้มนามซึ่ง signature dish ของเขานั่นก็คือ duck confit with ซอสพริกขิงเชฟกระทะเหล็กรังสรรค์อาหารที่เป็นสไตล์ไทยฟิวชั่นโอ้โหออกมาขนาดนี้ผมเชฟกระทะล่ำผมขอ รังสรรค์อาหารในแนวของผมคืออาหารไทยฟิวชั่น
ไทยฟิวฉัน
เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเชฟชุมพลหรือเชฟกระทะล่ำอย่างผมใครจะแน่กว่ากันเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เมื่อเชฟกระทะล่ำต้องเตรียมตัวเพื่อเข้าแข่งขันรายการทำอาหารรายการหนึ่ง จึงเฝ้าเฟ้นหารีวิวอาหารดังจากทั่วโลกไซเบอร์ เพื่อมาฝึกฝนและรังสรรค์อาหารให้เป็นสไตล์ในแบบของตัวเอง
เมนูของผมเป็นน่องไก่ซอสเปรี้ยวหวานอ่าหรือพูดง่ายๆเป็น chicken confit with ซอสเปรี้ยวหวาน confit คือการตุ๋นน้ำมันแต่วันนี้ผมจะตุ๋นน้ำเปล่ากับน้ำมันอ่า adapt สูตรของเชฟกระทะเหล็กอ่าเผื่อจะอร่อยกว่าอย่าไปบอกเชฟเขานะน่องไก่ติดสะโพกหนึ่งน่องมันไก่ที่ละลายแล้วจนเป็นน้ำมันนี่อ่าโอเคเอาน้ำมันใส่นะครับ แล้วก็ใส่น้ำไปหน่อยนึง ไก่น่องไก่ครับนี่เราแช่ไปเลยครับแช่จนท่วมไก่นะครับ ระหว่างนั้นเราก็ เปิดเตาที่อุณหภูมิร้อยองศาตั้งไว้ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมง
ตั้งไว้ที่อุณหภูมิหนึ่งร้อย ตั้งไว้สามชั่วโมงโอเค
ระหว่างนั้นเราจะทำอะไรดีล่ะ เรามาทำซอสกันดีกว่าซอสมะเขือเทศซอสพริกน้ำมะนาวนิดนึงน้ำตาลส่วนผสมหลักผมมีอยู่แค่นี้แหละสำหรับทำซอสเปรี้ยวหวานขั้นแรกปุ๊บเราเอาหม้อมา น้ำตาลน้ำตาลเราใส่ไปหน่อยมีเปรี้ยวแล้วเราก็ต้องเพิ่มความหวานเพราะไม่อย่างนั้นมันจะไม่เป็นซอสเปรี้ยวหวานอ่าระหว่างรอเดือดเรามาเตรียมน้ำมะนาว มีซอสมะเขือเทศซอสพริกน้ำมะนาวน้ำตาลแค่นี้พอแล้วครับสำหรับซอสตัวนี้ได้แล้วครับซอสเปรี้ยวหวานของเราไม่ยากใช่ไหมครับซอสเสร็จแล้วไก่กำลังตุ๋นอยู่ทำอะไรอีกดีล่ะทำเครื่องดีกว่าเครื่องแหนมกินกับน่องไก่เปรี้ยวหวานเราสับปะรดมะเขือเทศนี่แตงกวา แตงร้านเราเนี่ยนะครับสามอย่างนี้เราผมจะเอามาทำเป็นเครื่องแหนมกินกับซอสเปรี้ยวหวานน่องไก่ของเรา มะเขือเทศ เราได้แล้วเครื่องแหนมกินกับซอสเปรี้ยวหวานของเรา ผมเพิ่มให้อีกอย่างหนึ่งเป็นข้าวไลเบอรี่ทุกคนรู้จักไหมครับไลเบอรี่นี่ ผมหุงไว้แล้ว ได้เวลาครบอีกแล้วสองชั่วโมงเรามาดูไก่เราสิว่าหน้าตาเป็นยังไงนี่ไก่เราได้แล้ว ไก่เรายังตุ๋นในน้ำมันอยู่นะครับเห็นไหมมันสุกแล้วแหละครับ กลิ่นหอมมากเลยหอมจากมันไก่ครับท่านผู้ชม เรามานาบกระทะดีกว่ามานาบกระทะให้สีมันสวยขึ้นและหนังมันกรอบมากขึ้นครับ อ่าไก่ของเราได้แล้วนะครับอ่า โอเคโอ้สีสวยหน้าตาน่าทานเชียวครับ ซอสเปรี้ยวหวานที่เราทำมาไหมครับคุณผู้ชมนี่เป็นไงครับ หยอดไปครับคุณผู้ชมปาดไปหน่อยฟึบ พาดลงไป โอเคแล้วเราราดซอสสักหน่อยนึง นี่ราดบนไก่สักหน่อยนึง เป็นไงล่ะครับคุณผู้ชมนี่ เมนูนี้ Chicken Confit ในสไตล์ของเชฟกระทะล่ำเองอ่าน่าทานไหมล่ะเชฟชุมพลคุณชาคริตอายไปเลยนี่ถ้าสนใจโทรหาผมได้นะครับอืมแล้วผมคิดว่าเมนูนี้น่าจะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ผมจะเอาไว้ใช้ในการแข่งขันแล้วสามสิบตุลาคมนี้ Makro Horeca เราเจอกันแน่